โอเค เอานะครับ สวัสดีผมกาโพผม newzkung กับเกม Midnight Puppeteer ใน part ที่ สิบ นะครับ part สุดท้ายแล้วก็อยู่กับการเก็บ Bad End สุดท้าย Bad End สอง แล้วก็ไปที่ในโหมดของ bonus room นะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่นก็ต้องขอโหลด save สุดท้าย ยี่สิบ ตรงนี้นะครับ พอดีเป๊ะเลย save สุดท้ายนี้ save ที่เรากำลังวิ่งไปที่โมบิแอกฟาร์มนะครับ โดยมีเลนและชุนไล่ตามมา ตรงนี้มี End ซ่อนอยู่ End หนึ่งนะครับ ตรงจุดที่มีป้ายพังอยู่นะ แล้วก็จะมีทางให้เลี้ยว มันคือเราสามารถเลือกทางบนหรือล่างก็ได้นะครับ แต่ที่เห็นใน part ที่หกนะ คราวนี้เราจะเลือกที่จะเดินวนกลับไปนะครับ คือเลือกทางนึงแล้วก็วนกลับมาทางเดิมนะครับ จะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นจะเป็นยังไงต่อ ก็ค่อยๆก่อนนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆเดินไปนะครับ วิ่งไป เกมนี้มีฉากไล่ตามที่ <laughs> สุดยอดมากเลยครับ โอเค มาแล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้วแล้วจุดที่ปลายขาดนี้นะครับ ก็ให้เลือกทางหนึ่งไว้นะครับ เสร็จแล้วพอมันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็เดินย้อนกลับนะครับ อึ๊บอึ๊บโอเค โหดปะล่ะ เป็นไงเจ๋งปะล่ะ เอาจะโอ้ยโดนจับ อ้าว เดี๋ยวก่อนสิ เอาใหม่ขออีกรอบนึง เอาใหม่แล้วเดินวนใหม่นะครับ คราวนี้เราเดินขึ้นข้างบนก่อนนะ แล้วก็ค่อยเดินวนข้างล่างจะง่ายกว่าหรือเปล่า โอเคฮึบ เออจะโอโอเค โอเค ปล่อยมันยืนต่อไป ยืนงงในตรงตื้นต่อไปนะครับ ย้อนกลับ เย่กลับบ้านเรารักรออยู่กลับไปหาพ่อนั่น What the ทำไมไม่ทำไมไม่ยอมแพ้สักทีล่ะ อะไรอะยอมแพ้อะไรอะไปหาหมีสิ เอาตรงๆเลยนะ เราเหนื่อยกับการไล่ตามอย่างนี้แล้วนะแล้วนะจ๊ะ โอ้โดนดักเว้ย เธอไม่เหนื่อยเลยไงนะฉันหุ่นตัวน้อย มาเล่นวิ่งไล่จับอย่างนี้แล้วก็ยอมแพ้ซะเถอะนะ มันง่ายกว่าเดิม ง่ายกว่าเยอะเลยอ่ะ ชิชะ What the เฮ้ย เฮ้ย จะทำอะไรอ่ะ ง่ายๆใช่ไหมล่ะ อย่างที่เธอว่า ป๊าป๊า master ฉันจะไปหาแล้วนะ อ๋ออ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิอะ จะอะ มันจบอย่างนี้เลยเหรอ โอเค Bad End สองนะครับ เป็นตอนจบที่เงียบมาก แล้วไอ้ชุนดักดักหน้าได้ไงวะ ไม่วิ่งเร็วกับเราได้ไง เห็นมันตันอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ โอเค ช่างมันนะครับ โหลด save Data สิบ แล้วก็ไปลุยกับ ห้อง bonus แล้วกันนะครับ มีโซฟาเช่นเคย มีอะไร item มะ ไม่มี item นะ โอเค ไหนดูซินี่คืออะไร เกี่ยวกับตอนจบที่แย่ อันนี้มีสองตอนจบที่แย่ๆนะครับในเกมนี้ พวกพวกมันซ่อนอยู่ อืม อาจจะเธออาจจะไม่รู้ถ้าเกิดเธอเล่นตามเนื้อเรื่องปกตินะ ให้ลองหาดูเองแล้วกันนะ ถ้าเกิดเจอมะม่วงแล้วก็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 เดี๋ยวนะ เออมีคนมีส่วนน้อยที่หามันเจอด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งผมหาหนึ่งเจอเองนะครับ แต่สองหาไม่เจอ <laughs> นะ มันยากไปหน่อย ถ้าเกิดอยากเจอมาแล้วก็ก็นี่ฉันจะบอกวิธีให้แล้วกันนะ Bad End หนึ่งตอนที่คุณเปลี่ยนเป็นโซตะมิชิโนะที่ เขาเอ่ออาคารรองให้กลับไปทางจุดเริ่มต้น กลับไปที่รถยนต์ แล้วก็ เมื่อคุณคุยกับ ให้จำไว้ว่าถ้าเกิดคุณคุยกับคามิคุระแล้ว คุณจะกลับไปไม่ได้อีกแล้วนะ โอเค Bad End สองในฉากไล่ไล่ตาม กับมิเรนและชุน ตอนที่คุณเดินผ่านป้ายที่หักๆไปแล้ว ให้เดินไปที่ทางข้างบน และเลี้ยวขวากลับไปที่ทางเดิม มิเรนและชุนจะติดอยู่ที่หัวมุม อ่า แม่เพิ่งรู้ ถ้าเกิดเธอวิ่งกลับไป เธอจะบังเอิญเจอกับ Bad End สองนะ เอาตรงๆเลยนะว่า ทั้งคู่อาจจะหาดูยากนะจ๊ะ ถ้าเกิดไม่ลองเองอะ แต่มันมีค่าที่ เออ Both aren't particular not notable so it not that worth มันอาจจะไม่มีค่าพอที่จะลองหรือเปล่าไม่แน่ใจ อากรรมเบย อันนี้เป็นภาพต่างๆนะครับ โอ้ยมีภาพด้วย illustration full screen ภาพหน้าจอหลักเป็นรูปนี้ครับไอ้รหัสซ้ายบนนี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยใช่ไหม แล้วตกลงว่าไอ้รูปที่เราวิเคราะห์มาตั้งแต่ต้นตั้งแต่กลางๆเกมมันว่ามันจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่า ไม่มีเลย อุ้ยตกใจโอเครูปดวงตาแห่งความเป็นจริง <laughs> เจอรูป หมีฟาดหน้าชุนนะครับ รูปที่เราตื่นมาพบกับป๊าป๊าแล้วก็ เอ่อมุงมิงแมสเปอร์ แล้วก็ตัวซ้ายไม่มุงมิง <laughs> ชื่ออะไรวะบูลลี่บิลลี่สักอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะ ไหนอ๋อ Final Picture โอเครูปอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ Illustration Game Over โอเค มี Game Over หลายแบบ มีแบบนี้ด้วยเหรอ บางแบบไม่เคยเห็นนะเนี่ย Reunion Screen ฉากย้อนกลับหวนกลับ <laughs> มีหลายชุดด้วยอ่ะ มีชุดว่ายน้ำด้วยอ่ะ อ๋อ คือถ้าเกิดเราเลิกเปลี่ยนเสื้อผ้า ก่อนก่อนที่จะกลับใช่ไหมจะเป็นชุดนี้แทนเหรอ อาจจะอาจจะ อาจจะ อาจจะว่าเดี๋ยวทำไมทำหน้ากัน อาจจะ เงือบแบบโอ้โห โอ้โห อาจจะ ending อันนี้เป็นรูปตอนจบนะโอเค เยอะแยะมากมาย เออฮะ เออฮะโอเคสุดท้ายรูป Final Picture จะเปลี่ยนไปตามชุดที่เราเลือกใช่ไหมเนี่ย เลิศอ่ะ ชุดว่ายน้ำ ยูกาตะ ชุดบัลเล่ชุดเชลิเดอร์ อ่าฮะครบแล้วใช่ไหม ครบแล้วนะ scarf วอเดอร์อะไรเนี่ยเหรอ คือฉากอะไร ฉากที่ไม่ได้ใช้ รถชน รถเสียแล้ว รถของไอ้ไอ้คนผู้ชายคนนั้น ว่าแต่โจรสลัด ฉากฉากที่ไม่ได้ใช้ โอเค โอ้กราฟิก กราฟิกเก่าๆ นี่เป็นหน้าเก่าๆ ตั้งแต่สมัยที่วาดตอนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ กราฟิกหน้าตาจะไม่เหมือนไม่เหมือนที่เคยเป็นมาก่อน อ่าฮะ อันนี้มาโยมิชิโนะกราฟิกเก่า ก็น่ารักดีนะนะเนี่ย โซตาไม่มีลูกตาเลย แมสเปอร์ยังคล้ายๆเดิมแต่ชัดกว่าเดิมนะครับ มิกิมิชิโนะโอ้โห น่ารักเชียว อาคาริกอนดะ อ๋อ นี่ อ๋อ อาคาริ อ๋อ ใช่ ผมนึกออกแล้ว อาคาริคือใคร คือคนที่เป็นแฟนเก่าของ อ๋อ แฟนเก่าของ โอเค โอเค มีหน้าผมจำคุณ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 ชื่อ โอเค ศาสตราจารย์มุราตะ อ่าฮะ คามิคุระรูปเก่า ชุนรูป <laughs> รู้สึกเด็กขึ้นเยอะเลย มิเลนรูปเก่า โอเค อ่าฮะ เกมนี้ละเอียดดีว่ะ อ่านข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเกิดเธอกลับไปที่รถหลังจากที่เข้าแมนชั่นแล้ว และเริ่มเรื่องราวไปสักพักหนึ่ง เธอจะเข้าไปไปในนั้นได้ อ๋อ คือจะบอกว่าไอ้ไอ้รถที่เราเคยเข้านะครับ คือเข้าไปนั่งได้ด้วย ก็จะแต่ที่เห็นใน part แรกนะ อือฮึเมื่อคุณได้ เอ่อบนรถน้ำแล้วก็ไปไปที่ชั้นสามห้องฝั่งขวา ที่ เอ่อ คุณจะสามารถ เนี่ยนะถ้าเกิดเธอเทน้ำในนั้นก่อน เธอจะเสียกุญแจห้อง สาม เอฟ ไปฮะ แล้วจะหากุญแจไม่ได้อีกเลย ห้ามไปต่ออย่างนั้นนะ กรรม เมื่อคุณได้ได้เศษกระจกจากของรูปภาพแพนด้าสีชมพูแล้ว ถ้าคุณดูที่รูปภาพในห้องขวา แมสเปอร์จะอธิบายว่าทำไมคนแก่ถึงร้องไห้ถึงถึงตายนะ เอาอธิบายได้เหรอวะ กรรมไม่รู้มาก่อนเลย เมื่อคุณควบคุมโซตะมิชิโนะ เมื่อไคโตะมาร่วมทีมแล้ว คุณจะกลับไปที่ annex ไม่ได้ โอเค ถ้าเกิดคุณ flip the toilet seat ถ้าเกิดคุณเปิดปิดห้องน้ำบ้านคามิคุระมากๆ นิ้วของเธอจะโดนหนีบ <laughs> มีงี้ด้วยเหรอแหมคือมีเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ Easter egg นะครับ หรือว่าเป็นเป็นพวกที่ใส่เข้าไปเพิ่มเติมในเกม อ่าฮะ tv อ้าว แค่นี้เหรอจ๊ะ โอเค นี่คืออะไร What the นั่นโมเบียก คุณสามารถข้ามข้อความโดยการกด control ได้นะจ๊ะ โอเค โมเบียกรูปภาพของโมเบียก <laughs> น่ารักเชียว โอเค เราจะเริ่มจากตัวของพ่อก่อนนะกันนะครับ info ข้อมูล โซตะมิชิโนะ unreliable at time but เออเชื่อถือไม่ได้ในตอนแรกๆหรอหรือไง แต่เป็นคนใจดีแล้วก็เป็นเป็นพ่อที่คิดถึงคนอื่นมากๆ เขาเขาแกล้งทำเป็นไม่เห็นแมสเปอร์ในตอนแรกเพื่อหลีกเลี่ยงให้มาโยรู้เรื่องของพลังจิต และก็พวกเขานะครับ ตามคำขอของมิกิ แต่ก็ใช่ อืม เขาเขาจ่ายค่าเสียหายให้ให้รถของคาบากิไม่มามาคามาคาเบะด้วย เป็นคาบากิเฉยเลย กราฟิกของ ของป๊าป๊าปกติ ยิ้มหนึ่งยิ้มสอง ยิ้มสาม โกรธหนึ่งโกรธสองเศร้าหนึ่งเศร้าสอง เหงื่อตกหนึ่งเหงื่อตกสองตกใจหนึ่งโอ้โหเกมนี้ละเอียดมากเลยครัช โอเคต่อไปเดี๋ยวนะตามลำดับต้องตรงนี้สิ โอเคมิสเตอร์แมสเปอร์ตุ๊กตาหมีที่มิกิมิชิโนะสร้างมาเพื่อลูกสาวของเธอตอนที่เธอรู้ว่าเธอใกล้จะ ตายแล้วใกล้จะถูกฆ่าไปแล้วหรือหรือว่าตายแล้วนะครับ มันจะมีมันกลับมามีชีวิตหลังจากที่มิกิตายมีปากที่แหลมคมชอบซูชิจมูกดีมากอ่าฮะใบหน้า ปกติเหงื่อตกโกรธร้องไห้ แจ๊ะน่ารักอ่ะ กับหัวตีลังกาหนึ่งตีลังกาสองโอเค อินฟอร์มาโยมิชิโนะสองสาวมปลายทั่วไปที่ แม่ของเธอตายไปไปไปก่อนหน้านี้แล้วแต่เธอก็ happy ขึ้นเพราะมีเมื่อมีแมสเปอร์ อืม เธอเขาเธอไม่เคยสนใจเรื่องอดีตเลย อืมฮึ บางทีเธอก็โกรธเหมือนกันนะตอนที่มิเลนบอก <laughs> ตอนที่โกรธก็จะโหดมากเลย ปกติยิ้มหนึ่งยิ้มสองหนึ่งกับสองต่างกันนิดเดียวเลยนะเนี่ยยิ้มสามยิ้มสี่ยิ้มห้ายิ้มเศร้าหนึ่งเศร้าสองเศร้าสามเศร้าสี่เศร้าห้าเศร้าเยอะๆเศร้าหกโกรธหนึ่งโกรธสองโกรธสามโกรธสี่เข้าหมดยันตกใจตันแป๊บ เอิ่ม งอน คิดอยู่เขินอายตกใจหนึ่งตกใจสองร้องไห้หนึ่งร้องไห้สองร้องไห้สามตกใจหนึ่งตกใจสองเยอะจังเลยโอเค พยาบาล มาโยมิชิโนะในเวอร์ชั่นของนางพยาบาลท่านนั้นมีสามที่ที่เปลี่ยนชุดได้ สามที่เลยเหรอ ผมเจอที่เดียว คุณพระที่มีที่ เอ่อตึกเรา หนึ่ง เอฟ ห้องขวา สอง เอฟ บ้าน คิชิกาวะแล้วก็ที่โมเบียกห้องน้ำโมเบียกฟาร์ม มีใครเจอไหมนะ เจอที่เดียวอ่ะเอากำ เอ ปกติ ยิ้มยิ้มสองยิ้มสามยิ้มสี่ โอเคเหมือนเหมือนกันปะน่าจะเหมือนกันแค่เพิ่มหมวกหมวกพยาบาลกับหมวกคอเสื้อมาด้วยนะครับ เหมือนกันนะครับ คือก็ขยันนะต้องขยันมาเปลี่ยนนะเนี่ย อันนี้ก็ maid version จริงๆฉันอยากจะทำมากกว่านี้นะแต่ กราฟิกมันเยอะเกินไปโปรแกรมมันไม่เพียงพอก็เลยแค่นี้แล้วกันนะ อันนี้มันหนึ่งชุดใช่ไหมเนี่ย อืมอันนี้ก็อีก ทรงหนึ่งเลยครับอีกเยอะแยะมากมาย มีทรงผม maid เอ้ยผ้าคลุมผ้าคาดหัว maid ด้วยน่ารักอ่ะ อันนี้ซานต้าเวอร์ชันข้อมูลไม่มีอะไรมันก็ขี้เกียจเขียนแล้วนะ โอเคหมวกซานต้าน่ารักอ่ะ ลุงนี้เปลี่ยนลุงนี้ผมได้ลุงนี้ผมก่อนที่จะออกจากที่นั่นผมเปลี่ยนชุดแล้วเป็นชุดเนี้ย <laughs> ชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำลายทาง เป็นอะไรที่ this really ruin any shade of seriousness <laughs> นี่เป็นอะไรที่ทำให้ความความจริงจังของเกมนี้หายไปเลย <laughs> นะ โอเค ก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นเพราะว่าไม่ใส่อะไรนอกจากยกทรงไม่ใส่ชุดว่ายน้ำนะครับ โอเค อันนี้ ชุดยูคาตะ เป็นชุดเทศกาลของยูคาตะ ที่ เป็นเป็นเป็นชุดที่เอาไว้สำหรับโยนลูกบอลน้ำลงลูกโป่งน้ำลงไปด้วยมือของเธอเองอ่ะฮะ อันนี้ก็เป็นทรงผมที่มัดนิดนึงนะครับรวบผมนิดหน่อย น่ารักเหมือนเดิมนะครับ น่ารักอ่ะ โอเค นี่ชุดเชลเลเดอร์ จู่ๆก็คิดได้ว่าจะทำชุดนี้ <laughs> กามเบย เหมือนกันอันนี้เหมือนชุดยูกาตะนะครับรวบผมเหมือนกันเลย โอเค ชุดเชียร์ลีดเดอร์ อืม ฉันอยากได้สิ่งนี้ก็เลยทำมาดู <laughs> ก็เลยทำมานะ ก็ ก็เลยใช้ <laughs> แล้วก็เชียร์ลีดเดอร์ใบหน้าเชียร์ลีดเดอร์ก็เหมือนกับใบหน้าของชุดบัลเล่ต์อะนะ อ๋อ ก็คือไม่มีไม่ไม่มี fake กราฟิก <laughs> กัมเบยอันนี้ชุดอะไรเนี่ย What the ชุดที่ถูกเอาออกหนึ่ง Academy Academy and Glass เป็นชุด เอ่อ ชุดเหมือนชุดการศึกษา แล้วก็แว่นตา คือชุดคงเกเรียน <laughs> ไม่มีภาพกราฟิกหน้าตาด้วย กามเบย ชุด โอเค นี่มีกราฟิกหน้าตา ชุด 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 ชุดโจรสลัดนะครับ ฉันไม่ชอบการทำที่คาดหน้าเลยก็เลยตัดออก <laughs> หมายถึงว่าที่คาดตาแปลกๆอะไรหรือไง ไงงั้นแหละก็ดูน่ารักนี้ไม่ใช่เหรอ กำเบย โอเค อันนี้คือ <laughs> หมีกล้ามเนื้อ บัฟแบร์ที่แปลกๆกับบัฟฟี่ ตุ๊กตาหมีที่ได้รับพลังมีชีวิตกลับมาเพราะความผิดพลาดของมาโยมิชิโนะ เงียบๆชอบของหวานแมสเปอร์ อิจฉาเขามาก ไม่มีหน้าตานะครับ <laughs> หน้าตาก็ตามกราฟิกอะนะ โอเค มิกิมิชิโนะแม่ของมาโยมิชิโนะมีพลังของนักเชิดหุ่น ตายเพราะว่าเป็นเพราะป่วย เกี่ยวกับเมื่อครึ่งปีก่อน เหรอ อ่าฮะ กราฟิกหน้า อืมยิ้มยิ้ม คิด เศร้า เศร้าสอง โอเค ต่อไปคนนี้หัวขาวนี่คือ ศาสตราจารย์มุราตะ หนึ่งในอาจารย์ของของโซตะมิชิโนะ มีความรู้แล้วก็เป็นมิตรดี เขาเลยมีมีมี นักเรียนนักเรียนได้ชอบกันนะครับ โอเค มีหน้าไหม มีหน้าด้วยโว้ หน้าขาวใช่ตัวเธอยิ้มได้ แค่นี้โอเค ต่อไป อาคาริกอนดะ เลิกกับโซตะมิชิโนะที่โรงเรียน แต่ แต่ก็ไม่ได้เลิกคบกันนะคือไม่ได้ไม่ไม่ได้เลิกเป็นเพื่อนกันหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ เธออยากให้ เธอบังคับให้โซตะไปดูหนังกับเธอนะบางทีก็ได้อย่างนั้นนะ ใบหน้าปกติในอดีต ปกติยิ้มในอดีตโกรธในอดีตโกรธในอดีต โกรธในอดีตอีกแล้วสี่ ปัจจุบันนะฮะยิ้มยิ้มสองเศร้าโกรธโกรธสองโกรธสามเขินอาย บทไม่มาเลยทีเดียว <laughs> บทไม่มาด้วยโอเคชุนชายล่องหนทำให้สิ่งของหรือหรือผู้คน สองอย่างที่เขาจับ ล่องหนได้ อืม ตอนตอนแรกฉันคิดว่าจะ เดี๋ยวนะ I initially consider giving him the power คิดว่าจะใช้พลังให้พลังให้พลังของเขาควบคุมสิ่งของได้ด้วยนะ ก็เลย มีปริศนาบางอย่างที่เกี่ยวข้องด้วยนะ อ่าฮะใบหน้าปกติหนึ่ง ปกติยิ้มหนึ่งยิ้มสองเศร้าเศร้าโกรธหนึ่งโกรธสองโกรธสามตกใจ เหงื่อตกตกใจ ตกใจแบบเซอร์ไพรส์กับช็อก <laughs> ยอมแพ้อ่าฮะมียอมแพ้ด้วย โอเคต่อไปมิเรน อืม พลังของเธอเหมือน โดนกดพลังนิดหน่อยนะครับ อืม but she can relatively อ่าฮะเหมือนเป็นบอสสุดท้ายด้วยนะ เกลียดไม่ไม่ชอบคนที่ไม่มีพลังอ่ะ ปกติยิ้มหนึ่งยิ้มสองโกรธไอ้เศร้าโกรธหนึ่งโกรธสอง งอน อารมณ์ประมาณว่าเสียเสียใจเศร้าๆนิดหน่อยนะครับ เหงื่อตกตกใจ ร้องไห้ เอ่อโดนเลียจนแฉะหนึ่งแฉะสองแฉะสามแฉะสี่แฉะห้าแฉะไม่มีแว่นหนึ่งแฉะไม่มีแว่นสองสามสี่ห้า แฉะไม่มีแว่นหกเจ็ด อาจารย์อันนี้คามิคุระมีพลังที่จะสร้างภาพลวงตาให้กับผู้คน เขา เฮียเขาเลิกกับ นักเชิดหุ่นเขาก็เลยช่วย และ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 ช่วย และช่วยเธอออกมาจากที่นั่น พลังของเขามีประโยชน์มาก ก็เลย so he met at and ก็เลยก็เลยตายไว <laughs> เหรอเฟสโอเคปกติหนึ่งปกติสองปกติสามยิ้มหนึ่งเศร้าเหงื่อตกตกใจ เจ็บหนึ่งเจ็บสองเจ็บสามอ่าฮะ อันนี้ โซซุเกะไอโต้หรืออีโต้อีโตะนะครับ ทำงานที่ออฟฟิศของหมู่บ้านเป็นหัวหน้าของของกลุ่มผู้ใหญ่ เชื่อใจคนในหมู่บ้านมากๆแล้วก็แพ้สัตว์เลี้ยงนะครับโอเค ใบหน้าปกติยิ้มเศร้าโกรธหนึ่งโกรธสองเหงื่อตกบทไม่มาโอเค อินฟอร์มิโดริคิชิกาวะ อืม คิดว่าหมาที่อยู่ในป่าคือโยตะ แล้วคนในหมู่บ้านก็ ทำอย่างนั้นตามด้วย หลังจากเหตุการณ์นั้นอิโตะก็ เมื่ออิโตะช่วยช่วยเธอแล้วเธอก็ยอมรับว่าโยตะตายไปแล้วอ่าฮะ ยิ้ม เศร้าหนึ่งเศร้าสองเศร้าสามโกรธหนึ่งโกรธสองร้องไห้โอเค ยาวไปยาวไปอันนี้หมอหมอหืนหมออิชิกาวะหมอแล้วก็สมาชิกเก่าของ Eye of Truth ชอบตัดสิ่งของต่างๆสิ่งต่างๆเอ่อหวังว่าจะได้ตัด <laughs> อะไรคือ Girl Ponytail ตัดตัดผมม้าของสาวน้อยในยอดขับแล้วไง <laughs> คืออะไร นะปกติ ยิ้มเศร้าโกรธ หืนหนึ่งหืนสองเออจะ อันนี้ฮิโรชิมาคิตะ หนึ่งใน ผู้ใหญ่ที่หยาบคายเหมือนกับแมสเปอร์เลย มีแค่ไอโตะที่ยืนข้างเขาไอโตะหน้าตาปกติ ยิ้มโกรธหนึ่งโกรธสองเหงื่อตกหนึ่งเหงื่อตกสองอ่าฮะ อันนี้ ผู้ใหญ่ใน ในสมาชิกของอิคารุจิ หน้าตาเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าเขาไม่ใช่พี่น้องกันนะ อาจจะอันนี้คือผู้หญิงใช่ไหมล่ะ หน้าตาเหมือนกันหมดเลยไม่ใช่พี่พี่พี่น้องเหมือนกันนะครับโอเคอันนี้คือเคโตะ เด็กที่เหมือนกับโย ที่ตามหาโยตะในป่า อยู่กับคุณยายด้วยกันสองคน โอเคปกติยิ้มเศร้าหนึ่งเศร้าสองโกรธโอเค ต่อไปคุณยายหลังจากที่ ลูกสาวแล้วก็ สามีของลูกสาวตายด้วยอุบัติเหตุเธอก็เลี้ยงดูใครใครตัวคนเดียว อ่าฮะปกติยิ้มโกรธโอเคนี่ <laughs> ตัวนี้มันมอดบี ตัวละครที่ไว้ใบ้ใบ้ใบ้ปริศนา เมื่อเธอเจอมันจะโผล่ขึ้นมาเมื่อเธอเจอปริศนากับไอ ไอ ของกดบ่อน้ำและมีเนกับชุนในฉาก อ๋อใช่ตรงนี้มีมีมันมีป้ายอยู่นะครับแต่ผมเหมือนจะเห็นมันผ่านๆเหมือนกันนะป้ายตรงฉากวิ่งหนีนะครับ อันนี้คือ โกชิมาคาเบะ อันนี้คิดว่าฉันคิดว่าจะเอ้ยอันนี้เป็นเกม เป็นตัวละครในเกมก่อนอันนี้ชื่อว่ายามาบะ in High School อ่าฮะว่าแล้วมันมีเกมหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่จู่ๆก็มีชื่อมาเฉยเลย ยามาบะ in High School จะมีแปลหรือเปล่านะ และมาคาเบะก็ จะกลายเป็น protagonist อ๋อ อ๋อเป็นเกมมันเขียนว่า this game is now cancelled คือแปลว่าเป็นเกมที่ถูกวางแผนไว้ว่าว่าจะทำก่อนนั้นก่อนหน้าเกมนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้ทำจริงๆอ่าฮะ เป็นตัวละครเป็นตัวละครหลัก คือคือตัวนี้เป็นตัวตัวเอกของเกมอีกเกมหนึ่งที่ชื่อยามาบะ in High School ซึ่งไม่ได้ทำนะครับโอเค Face Character ปกติยิ้มโกรธตกใจอ่าฮะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นนางเอกนะครับเหมือนกับมาคาเบะตัวละครนี้จะจะเป็นนางเอกของอีกเกมหนึ่งแล้วก็ซันซินเดเรล <laughs> ปากไม่ตรงกับใจนะครับโอเคปกติยิ้มโกรธหนึ่งโกรธสองตกใจขี้อายเขินอาย สุดท้าย Inspector คินุกาวะ เจ้าที่สารวัตรคินุกาวะ หนังสือที่เกียรติอาชญากรรม มากกว่าใครใดๆปรากฏตัวในตอนท้ายเกมอีกครั้งหนึ่ง เพราะเพราะชอบชอบตัวละครนี้มาก แต่ผมมาใน Bad End หนึ่งด้วยนะโอเค ครบแล้วนะครับหรือเปล่าโคมไฟเปิดปิดได้ไหม What the เฮ้ยขยับได้ อาจจะอะ เอ มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเนี่ยขยับได้นอกจากโมเบียขยับได้ เอ อาจจะอะโอเคก็คงไม่มีอะไรครับ โมเบียขยับได้นะครับเลิศจริงๆเลย โอเคหมดนี่คือหมดแล้วใช่ไหมกับหน้า title นะครับ โอเค ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชม โบนัสแล้วก็เป็น เอ็น สอง แล้วก็เกม Midnight Puppeteer มาโดยตลอดแล้วกันนะครับมีทางลับซ่อนอยู่ไหมคงไม่มี <laughs> โอเคคงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เป็นเกมที่สนุกมากเลย สนุกจริงๆเนื้อเรื่องปริศนาเจ๋งมาก โอเคก็ ขอบคุณที่ติดตามชม อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไม่มีอะไรได้ไปไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่กับเกม rpg เกมใหม่เกมหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ลุ้นกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้แหละไปละบ๊ายบาย